MU49 ครับคุณลูกค้า หากันอยู่ไหมครับ MU49 คันนี้ตรวจเช็คสภาพเรียบร้อยนะครับคุณลูกค้าตรวจเช็คสภาพเรียบร้อยสวยๆเลยนะครับ ราคาครับ ตั้งใจจะขายอยู่ที่ 620,000นะครับคุณลูกค้า แต่ก็มีโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับลูกค้า โปรโมชั่นพิเศษ จัดไปครับจัดไป ที่ 595,000 บาทนะครับคุณลูกค้า 595,000 บาทนะครับ 595,000 บาท ดาวต่ำๆไปเลยนะครับ ดาวต่ำๆดาวที่ 20,000 นะครับคุณลูกค้า ดาวที่ 20,000 ได้เลยนะครับ คุณลูกค้ามีเงินดาวเท่าไหร่ก็เข้ามาดาวได้นะครับ ดาวเริ่มต้นที่ 20,000 นะครับคุณลูกค้า 087-2244023 ครับ MU19 ตัวสวยๆใหญ่ๆครับ โปรดาวพิเศษนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ 20,000 บาทนะครับ ก็เอาใจคุณลูกค้านะครับ ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนเนาะ เงินทองไม่ค่อยมีเยอะนะครับ มีเงินดาว 20,000 อยากได้รถไปใช้งานจัดไปครับ MU49 สวยๆ ใช้งานตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมผานบุกเบิกนะครับ 595,000 บาทครับ ดาวเริ่มต้นที่ 20,000 นะครับ สนใจโทรเข้ามาด่วนๆนะครับ 087-2244023 นะครับดีเยี่ยมแทรกเตอร์ครับ รถดีๆสวยๆรอลูกค้าอยู่นะครับ โปรพิเศษดาว 20,000 นะครับด่วนๆนะครับ <laughs> โปรดีๆ MU49 ราคาประหยัดดาวต่ำๆไม่ได้มีมาบ่อยนะครับคุณลูกค้า สนใจก็ด่วนๆเลยครับสวัสดีครับ